ของแท้อยู่แล้ว ของแท้ต้องเดินบวกเว้ย แตกหนึ่งข้างบนข้างบนอีกข้างบนมี เอามันเอามัน แตก
อะไรวะ กดยิงไม่ติด
ครับกราบสวัสดีครับสวัสดีเด็กซิ่งเด็กแว้นเด็กกระโปรงเด็กติดเกมเด็กเปรตทุกคนด้วยนะครับวันนี้อยู่กับผมจ้อยจากช่อง เอ เอฟ เค Channel นะครับผมวันนี้เรามาอยู่กันในคอนเทนต์ตะลุย บี อาร์ กันครับผมแต่งปืน Man o war ไปตะลุย บี อาร์ กันนะครับผมวันนี้ก็ พี่ก็บอกบอกไว้ก่อนนะพี่ไม่เคยเล่น บี อาร์ นะไม่เคยไม่ค่อยได้เล่นแล้วไม่ไม่เคยจะเล่นเลยไม่คิดที่จะเล่นด้วยแต่พี่อยาก อยากจะมาเล่นแบบจริงจังนะอยากจะมารีวิวปืนเนี่ยของแต่งอะไรเงี้ยใน บี อาร์ ว่ามันจะโหดไหมดีไหมอะไรเงี้ย เดี๋ยววันนี้พี่มีคอนเทนต์ครับจะแต่งปืนเนี่ย Man o war เข้าไปเข้าไปเล่นนะครับ นี่ มันเป็นปืน meta ในตอนนี้ด้วยนะพี่ก็เลยว่าจะเอาไปลองเล่นดู นี่ครับปากกระบอกผมก็ใช้เป็นนี่นะระยะ damage นะครับผมแล้วก็แรงดีดแนวตั้งนะครับเพิ่มนะครับ ผมกองปืน marksman นะครับเนี่ยครับพี่แต่งเหมือนใน เอ็ม พี นะเนี่ยดูตามนี้เลย เนี่ยแต่คลิปหลังพี่ใส่เป็นลดแรงดีดแนวตั้งนะจะได้ปืนจะได้นิ่งขึ้นไปอีกนะเวลาเราเรายิงศัตรูไกลๆอะไรเงี้ย นะครับใต้ลำกล้องก็เป็น Ranger for for clip นะครับผม นี่ครับมันก็จะให้ปืนนิ่งไปอีกนะ เนี่ยแต่พี่ใส่ red dot นะแต่ถ้าใครไม่ถนัด red dot ก็ถอดออกนะ ถอดออกเลยแล้วก็ไปใส่นี่ นี่ครับ วาย เค เอ็ม ครับใส่ตัวนี้ก็ได้นะ เนี่ยตัวเนี้ยก็ work นะครับผมมันจะมาทดแทนตัวเนี้ยครับตัวเนี่ยที่มันลบระยะเวลาเรายิงไป สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับมันจะมาทดแทนมันจะขึ้น scope ไวขึ้นนะครับผม จากที่พี่เอาไปลองมาก็รู้สึกว่า โห damage หนักหน่วงมากครับแต่กระสุนอาจจะลั่นช้าไปสักหน่อยแหละอาจจะไม่ทันแบบพวก หนึ่งหนึ่งเจ็ดนะฮะ เอ เค หนึ่งหนึ่งเจ็ด พวก เอ เค สี่เจ็ด อะไรอะไรเงี้ยแต่ถ้าได้เปิดก่อนนะรับรองว่า ร่วงฝั่งตรงข้ามร่วงแน่นอนครับถ้าเล่นปืนเนี่ย โคตรแรงผมบอกเลย ก็ไม่เป็นการเสียเวลาครับเดี๋ยวไปดูกันเลยนะเดี๋ยวไปดูที่พี่เล่นไว้กันเลยนะครับพี่บอกเลยว่าพี่เล่นไม่เก่งนะ บี อาร์ พี่ออกตัวไว้ก่อนเลยนะครับผมถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยนะครับก่อนจะไปดูก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พี่ด้วยนะครับก็เดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับไปกันเลย
มีการหมดแหละ
ครับตอนนี้ก็เข้ามาอยู่ในเกมกันแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็มาดูกันว่าของแต่งที่ผมใช้มากับปืน Man o war จะดีขนาดไหนครับเดี๋ยวลองลองดูกันนะ จะแรงจะนิ่งไหมเดี๋ยวมาดูกันนะไอพวกเด็กเปรต อืมตอนนี้ก็มาอยู่ในบท บี อาร์ นะครับน้องๆก็พี่ไม่อยากจะพูดอะไรบ้างนะพี่โนหนึ่ง บี อาร์ อยู่แล้วใครๆก็รู้นะครับ เออจะลงเมืองไหนดีล่ะ อ๋อลงนี่ไหมเอ่อบ้านอะไรนะทำเนียบขาว
มือปัด
อะไรวะนะ คือผมก็ไม่ได้ปั่นน้องๆหรอกนะครับแต่พี่ก็จะเล่นให้ดูนะครับว่าพี่เล่นยังไงนะครับคือแบบพี่โนหนึ่ง บี อาร์ ครับน้องๆไม่อยากจะพูดเลย ว่าแต่ใครโดดใครนำโดดเนี่ย ใครนำโดดอ่ะ
คิดว่าใครคิดว่าใคร
อ่ะกูโดดได้ไอ้เหี้ย
ก็คุณน่ะคนนำโด่ง
มาลงนี่เลย เดี๋ยวมาดูร่มกูนี่สีโคตรแป๊ดอ่ะบอกเลย เป็นไง สีชมพู ถึงหน้าตาจะโหดแต่หนูก็อยู่ในหมวดคิตตี้นะคะ ไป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  ตานี้เราต้องได้ที่หนึ่ง กูพูดอย่างนี้มาร้อยรอบแล้ว โอ้โหโคตรแหลกเลย
แล้วพี่ไม่ได้อยู่
พันยาพันยา
ดับเบิลยูดี ซี แล้วเหรอ
ไม่ได้อยู่แล้วครับไม่ได้อยู่แคนพี่ออกมาสร้างแคนเองแล้วมึงไม่รู้ไหม
ก็ขอเข้าแคร์ไปแล้วอ่ะไม่ไม่อนุญาตอ่ะ
ไหนอะกูยังไม่เห็นมีใครขออะไรมาเลยกูก็ดูไม่เป็นด้วย
ตาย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 
มามามา เรามาดูกันครับท่านผู้ชมวันนี้ผมจะเล่นให้ดูนะว่าการเล่นของผมเป็นยังไงนะ คือจะบอกโหดไหมก็ไม่โหด แต่จะโหดไหมก็โหดอะไรวะ พูดอะไรอะ ยิงแม่งเลยเนี่ยเนี่ยยิงก่อนเลยเนี่ย ไม่ว่าใครคนมากับเราวะ เขาเขาเท่าเปล่าเขาเท่าเปล่าก็ไม่รู้ เฮ้ยเสียงมีคน จัดก่อนเลยหนึ่งศพ จัดก่อนเลยหนึ่งศพ
คิดยังไงกับการเล่นสไนกับปืนพก
วอหนึ่งเลยวอสอง
นี่แต่ผมเก็บปืนเทพผมมาเล่นเนื้อ
วอสามเรียกวอสี่
ไหน
เอาเอา
วอสี่เรียกว่าห้าอะไร
เดี๋ยวเดี๋ยวไอไอไอเชี่ยนี่แม่งยิงปืนระเบิดใส่รถรถผมว่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวกดกันสี่คน
เฮ้ยทำไม เอ เค กูเป็นอย่างนี้มาได้ เฮ้ย
เพราะพี่ไม่คู่ควร
ได้ยินเสียง เจอกูเจอกู ก็น้องๆก็แต่พี่ดูพี่เล่นนะครับว่าการยิงของพี่เป็นยังไงอะคือพี่โหดจนบอกไม่ถูกครับน้องๆ
บ้า
คือเด็กเด็กกระโปรงแถวนี้ต้องบอกว่าอุ้ยพี่เก่งจังเลย
เป็นเปล่า
อืมเป็นไงตายไปอีกดีหนึ่งศพเต็ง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 
บอกแล้วไอ้แดงเขากินนิ่มๆเลย
เย็ดแหมม เย็ดแหมมอุ้ยครับเครื่องบินมาหากูหน่อยเย็ดแหมมยิงแม่ง
เออ
เฮ้ยเฮ้ยหอระเบิดหอระเบิด ไอ้เหี้ยห่วยเอ้ยด่าร้อยห้าสิบกู โอ้ จบแล้วจบแล้วได้ยินเสียงตีน นี่ไง แตก
นี่มันทางของพี่
มีใครมีกระสุนสไนไหม
นี่ขจัดไปสามแล้วเหรอ
ไอ้ปืนนี้มันปืนอะไร เอส เค เอส เนี่ย
ไอ้อาร์ติกม่วงเลยเฮ้ยแหละมันเป็นเหมือน snipe รัวๆแต่มันแรงนะเว้ย กูลองแล้วยิงประมาณสามสี่นัดตายอะ
เออใช่ไม่สองนัดตายเลย เอ เค อะเอ
ปืนใหม่
เคอะ
ดึงตื้อดึงดึงตีดึงตื้อดึงดึงตีดึงเป็นไงหืม โอ้โห เอ็ม พี ไฟว์ กูเป็นสีชมพูไอสัตว์โคตรปี๊ดเลยเข้ากันหน้ากูมาก ไอเด็กเปรตมาดิบวกมาบวกไอเด็กเปรตสองตัวไอเด็กเปรต หัวดอเอ้ยมึงไปไหนกันหมดเนี่ย ยิงไอหัวดอคนแรกก่อนไอหัวดอไอหัวดอไอหัวดอ
ตายยาที่หา เจอกัน bus station กันทุกคน
เนี่ยครับผมก็ไม่อยากจะคุยครับน้องๆคือผมโน้ตหนึ่งอะครับกูดูแม่งนำหน้ากูไปแล้ว ไอ้พวกมีสเก็ตนะครับเดี๋ยวมันก็ตกตกข่าวตายครับไอ้พวกนั้น ว่าแล้วได้ยินเสียง เฮ้ยมีคนยิงกันสิบห้านาฬิกา
เป็นคนเราขับรถ
สิบห้านาฬิกาปัดขวาเพื่อหวังผล
มาแล้ว
เฮ้ยมันเจ็บกูบวกเลยแล้วกัน ของแท้อยู่แล้ว ของแท้ต้องเดินบวกเลย แตกหนึ่งข้างบนข้างบนอีกข้างบนมีเอามันเอามัน แตก
อะไรวะกดยิงไม่ติด
มีอีกมีอีก คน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 
ข้างซ้ายข้างซ้าย
เอามันเอามัน
ข้างซ้ายมีหนึ่งอัตรา
เฮ้ย snipe snipe ได้ยินเสียง snipe ได้ยินเสียง snipe snipe ใคร มันอยู่ข้างบนมันอยู่ข้างบน เดี๋ยวขึ้นไปบวกเดี๋ยวขึ้นไปบวก ขึ้นตรงไหนวะ แตก อยู่ไหนอยู่ไหน มาดิ
สองร้อยสองร้อยมีสองร้อย
มาดิ มาดิบวกปะล่ะ ความคมมันต่างกันเฮ้ยความคมมันต่างกัน มีอีกมีอีก
บ้า
ในบ้านข้างหน้ามีอีกแบงค์ตรงมึงอะ เอามัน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  อยู่ข้างบนอยู่ข้างบน มันลงไปข้างล่างแล้ว สวย มีอีกข้างล่าง สวย ความคมมันต่างกัน เฮ้ยเอ้ยเอ้ยมีคนเรียกตีนมีคนเรียกตีน ก็น้องๆครับผมยิงคมมากเลยอะครับน้องๆไม่อยากจะพูดเลย คุณกายเห็นเห็นด้วยกับผมไหมครับคุณกาย คุณกายว่าผมคมไหมครับผมยิงไปยี่สิบแปดคิวแล้วอะ
จริงปะเนี่ย
จริงครับ
อุ้ยยุง
มีคนเหรอ
แบบนี้ต้องรายงานแล้วน่าจะโปร
pro player ครับ กูจะไปรีวิว Man o' War เนี่ยกูยังไม่ได้ปืนเลยเนี่ย หา airdrop ดิ เฮ้ยไปไป airdrop ไป airdrop มาดิเอามาดิ แตก
อือหือ
เฮ้ยมีอีกเอามันเอามันเอามัน เอามันเอามัน แตกหนึ่ง ขอตำแหน่ง airdrop ที่ชัดเจน
mark ไว้ให้แล้วอะ
มาร์คเซกเกอร์เบิร์กปะ แล้วจะปุ๊เลย
เอียงวันนี้
มาแล้วกูมีปืนพกปืนพกกูก็ยิงได้มาดิ เฮ้ยวงมันบีบหนังตูดแล้วละ ปืน Man o' War
Engage. And
กระสุน Man o' War หมด ขอกระสุนหน่อยเพื่อน กระสุนไม่มี
นี่พี่มาเอาพี่มาเอาพี่พี่มา
ตอบมาตอบมา สวยไป
The airdrop is coming. Using adrenaline shot now.
เฮ้ยหาแคมป์ตรงไหนดีวะแถวๆนี้แหละเนาะ เฮ้ยมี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 เจอตัวเจอตัวเจอตัว แตก แตก
เอ้ยสไนก็คมเหมือนกันนะเนี่ยเขาปรับใหม่
แตก
Changing mag! Cover me!
สวย
โอ้ยสไนนัดเดียวตายเลยว่ะนี่คมเกิน
เฮ้ยมีตัวมีตัวมีตัว
I've been hit!
จะเอากูเหรอเหรอวะ
Engaging zombie.
มีตัวมีตัวมีตัว เห็นแล้วเห็นแล้ว อุ้ยสไนด์เฮีย
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
แบงค์สไนด์สไนด์หกเจ็ดหกเจ็ดหกสอง
มันเจ็บหมดแล้วมันเจ็บหมดแล้วมันฮิวยา
ไปดิชาร์จ ชาร์จชาร์จ มันอยู่มันอยู่ในน้ำมันอยู่ใต้น้ำอ่ะ ไอ้เหี้ยกระสุนหมด man o' war โอ้โห man o' war โคตรแรงอ่ะ
นี่เอ็งบ้าหรือเปล่ามาห้าข้าก็ตบเรียบ
เออสไนด์อยู่ทิศร้อย ร้อยยี่ร้อยยี่อยู่ร้อยยี่ ดันไหมดันเลยดันเลย เราเยอะกว่าดันเลย เอามันเอามัน กูดันนะกูดันไปนะ หมาดิเหยียดแมมเหยียดแมงพวกเด็กโป๊ก พวกเด็กโป๊ก มันมีซอมบี้
Reloading!
อยู่ในบ้านเนี่ยอยู่ในบ้านแดง กูเอามันเองกูเอามันเอง กูเอามันเองกูเอามันเอง เอามันเอง
เฮียสไนมันแรงนัดเดียวเลยเอ้ยสวย
กูเอามันเองกูเอามันเอง กูเอามันเอง
สวยพี่สวย
ทุย บ้ากูนึกว่าเจ๋ง
ที่หนึ่งไปดิฆ่าไปสิบห้าตัว
They don't wanna see me rise. No, they just wanna see me fall. When I've been giving my all, I'm just gonna do it my way. My own way, my own way.